สวัสดีครับครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System นะครับผมวันนี้นะฮะ เรามาทำการ Active ตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับในรถ Mercedes-Benz C43 Coupe นะฮะเป็นรุ่น 2 ประตูนะครับ คันนี้เนี่ยจะไม่มีตัว Apple CarPlay มาจากโรงงานนะฮะ ตัววิทยุเนี่ยจะเป็น NTG 5.5 นะครับ จะไม่มี Apple CarPlay นะฮะ ก็จะมีอยู่ แค่ สองช้อยเนี่ยนะครับผมเป็น Mercedes-Benz App กับ ข้อมูลการเชื่อมต่อเนี่ยนะฮะมี 2 หัวข้อนะครับ หลังจากที่ Active ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะฮะโชว์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Active กันดูนะครับว่าขั้นตอนการ Active เนี่ยมันจะรวดเร็วเพียงใดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ดับเครื่องนะครับให้ทุกอย่างดับไปหมดซะก่อนนะฮะ ให้หน้าจอดับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ เปิดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ รอให้ระบบหน้าจอเนี่ยมันบูตขึ้นมานะครับ ให้ทุกอย่างทำงานพร้อมนะฮะโอเคหลังจากนั้นก็ใช้ OBD นะครับ OBD adapter นะครับเสียบเข้าไปที่ช่อง OBD ใต้พวงมาลัยนะฮะ โอเคหลังจากเสียบเข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอจะเริ่มทำการ Active นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็กำลังรันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำการติดตั้งอยู่นะฮะ เราใช้เวลาสักครู่นะครับ คือหลังจากที่ ติดตั้งเสร็จนะครับผม Active ตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถเอาโทรศัพท์เรามาเสียบเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งาน CarPlay แล้วก็ Android Auto เนี่ยได้เลยนะฮะ ระหว่างนี้ก็รอนะครับอย่าเพิ่งไปกดสวิตช์อะไรนะครับผมก็รอไปก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะฮะ เดี๋ยวให้หน้าจอโชว์ขึ้นมานะครับ โอเค หน้าจอจะโชว์ Apple CarPlay ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการยืนยันนะครับ โดยการดึงตัว control ลงมานะครับผม นะฮะ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ดึงตัว OBD ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับผม อันนี้ก็คือตัว Apple CarPlay นะครับ ที่ เราได้ทำการ Active ขึ้นมานะครับ จากที่เห็นในตอนแรกเนี่ย จะมีอยู่2 choice นะครับผม2คอลัมน์ตรงนี้นะฮะตอนนี้จะมีอยู่4นะครับผม